สวัสดีครับท่านผู้ชมนำท่านผู้ชมไปที่สนาม วาย เอช เอ ครับ หรือศูนย์ฝึกฟุตบอลยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ครับ ชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ยูธลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ ในรุ่น สิบห้า ปีครับ บี จี พี ยู ครับในชุดสีฟ้าเป็นเจ้าถิ่น รับการมาเยือนของนครสวรรค์ เอฟ ซี ครับ คู่นี้พบกันมาแล้วครับในศึก King Power ครับครับรอบรองชนะเลิศก็ปรากฏว่า บี จี พี ยู เอาชนะไปได้ครับในจุดโทษครับ เสมอในเวลา ศูนย์ต่อศูนย์ นครสวรรค์เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนครับเสื้อเหลือง เซตบอลจากแดนหลังครับ มาตัดมาจังหวะนี้เป็น บี จี พี ยู ได้บุกครับปั๊มมาไม่ดีหลุดไปแล้วเจ้าน็อตอาศัยความเร็วครับวิ่งไปฉกแล้วกดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ธนกิจละออไข่ครับศูนย์หน้ากับตันทีมครับ ซัดให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดออกนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบ ครับ เจ้าถิ่นจังหวะนี้ได้ตั้งรับแล้วยังไงครับผู้ตัดสินเอา เป็นจุดโทษของนครสวรรค์ครับเหลี่ยมเสียเปรียบครับเดชนนท์ศรีเมือง ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับเป็นจุดโทษครับ เข้าไปครับหนึ่งต่อหนึ่งครับทักษิณชัยโยครับ ยิงจุดโทษตีเสมอให้กับนครสวรรค์ เอฟ ซี ในนาทีที่ สามสิบ วันนี้แดดร่มลมตกครับ เกมเปิดหน้าแรกกันทั้งคู่จังหวะนี้ม้วนมาสวยครับ หลุดไปทางขวาเจ้าฟิลโยนไปเสาสองมีใครมีเรียบร้อยครับณัฐกิจบุตรสิงห์ครับ ดาวซันโวคิงพาวเวอร์ครับทำประตูให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดรุ่น สิบห้า ปีครับแซงนำไป สองต่อหนึ่ง นาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับในรุ่น สิบห้า ปีนี้แข่งกันครึ่งละ สี่สิบ นาทีครับ และหมดการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดรุ่น สิบห้า ปีครับ ออกนำนครสวรรค์ เอฟ ซี สองต่อหนึ่ง มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับเจ้าถิ่นได้เปิดเกมก่อนบ้าง เซตบอลจากแดนหลังเช่นเดียวกันครับ แดดก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ตัดมาจังหวะนี้ครับเป็นโอกาสบุกของเจ้าถิ่น ณัฐกิจหลุดไปเปิดเข้าไปให้ครับเกิกพลเกิกพลหลุดไปจอจอโหแปรติดผู้รักษาประตูครับตามซ้ำไม่ทันครับโอ้โห เสียดายครับสกอร์ยังไม่ขาด แม่เจ้าตัวถึงกับเงยหน้ามองฟ้าเลยครับ โอกาสบุกจะเป็นของเจ้าถิ่นครับตัดมาจากนี้ซ้ายโล่งๆครับ ยังไงครับก็เรียบร้อยสิครับสามต่อหนึ่งครับธนกิจละออไขครับทำประตูที่สองของตัวเองในนาทีที่ห้าสิบสามครับ ให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดออกนำห่างสามต่อหนึ่ง นครสวรรค์บุกขึ้นมาโดนโต้อย่างเดียวเลยครับ แต่มาจังหวะนี้ณัฐกิจ คานครับแม่แม่นครับ ซ้ำอีกทีก็หลุดกรอบไป สัตวัฒน์ลีลาครับยิงจากแถวสอง นครสวรรค์ยังบุกขึ้นมาอยู่แล้วก็ยังไงครับลูกนี้เหลี่ยมกันอยู่เล่นกันที่มุมธง เคลียร์ออกไปได้ครับและหมดเวลาการแข่งขันครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดรุ่น สิบห้า ปีครับเอาชนะนครสวรรค์ เอฟ ซี ไปอย่างสนุกครับสามต่อหนึ่งชนะรวดเก้านัดขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง นัดต่อไปครับจะออกไปเยือนทีมม.ปทุมครับ